ตอนนี้ก็3 โมงนะครับ3 โมงเย็นแล้ว ผมก็เอาใบมะละกอ ลงตอนเช้า ผมก็ทำนู่นทำนี่ไปแล้วผมก็พักเที่ยงมากินข้าวในกระท่อม แล้วผมก็จะมานั่งดูปลาต่อว่าเขาจะกินใบมะละกออีกไหม อันนี้ก็3 โมงแล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปดูครับนะมีน้ำกระเพื่อมอยู่นู่น ท้ายสุดเลยครับผมจะเดินนะครับของนี้ก็ยาว20 เมตรนะครับ บอกก่อนว่าผมใช้โทรศัพท์เก่าๆถ่ายนะครับเนี่ยเครื่องละไม่กี่พันหน้าจอก็แตกใช้กาวร้อนอุดขอบไว้ขอบหน้าจอหลุดมา ผมใช้กาวร้อนอุดไว้ครับใช้เครื่องเก่าๆถ่าย บางทีก็สั่นมั่งไม่ชัดมั่งขออภัยนะครับ อันนี้ต้นกล้ามะละกอใหญ่แล้ว ดอกก็ใหญ่แล้วนี่ดอกใหญ่แล้วเดี๋ยว ครับจะไปดูกัน นี่ครับมะละกอกล้ามะละกอเมื่อเช้านี่ครับ นั่นน่ะไปแล้วไปแล้วเห็นแบบๆโอ้เรียบร้อยครับ นี่ผลงานปลากินใบมะละกอครับ หมดเลยครับ พอเรามาเขาก็วิ่งหนีไปเขาก็ว่ายหนีไปครับ โอเคเลยครับนี่ครับ อันนี้ผมก็มี บวบที่แห้งๆนะครับผมก็มาโปะชายคลอง แล้วผมก็ทดสอบด้วยหญ้านะครับหญ้าที่ผมถางไว้ผมก็จะโปะดูว่าเขาจะกินไหม ตรงนี้ก็น้ำเต้าครับ แต่เขากินแน่นอนแล้วผมเห็นกระเพื่อมอยู่หลายครั้งแล้ว โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ